องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านกลาง และใกล้เคียงทุกท่านเข้าร่วมโครงการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดชุมแสงเจริญธรรม หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ในงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมหลากหลายประเภท อาทิเช่น กิจกรรมเต้นประกอบเพลงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียน กิจกรรมการแสดงของกลุ่มสตรีแม่บ้าน และการประกวดนางนพมาศเพื่อชิงเงินรางวัลมากมาย คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าประกวดนางนพมาศเพื่อชิงเงินรางวัลประจำปีนี้มีดังนี้ อายุตั้งแต่ 15 ถึง 25 ปี บริบูรณ์ มีสัญชาติไทย เพศหญิง เป็นคนตำบลบ้านกลาง หรือมีภูมิลำเนาในตำบลบ้านกลางอย่างน้อย 90 วัน ในการประกวดนางนพมาศประจำปีนี้ ชิงเงินรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลชมเชยเงินรางวัล 1,500 บาท รางวัลขวัญใจตำบลบ้านกลาง เงินรางวัล 4,000 บาท ถ้วยรางวัลพร้อมสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 3,000 บาท ถ้วยรางวัลพร้อมสายสะพาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัล 4,000 บาท ถ้วยรางวัลพร้อมสายสะพาย รางวัลชนะเลิศการประกวดนางนพมาศประจำปีนี้ เงินรางวัล 5,000 บาท ถ้วยรางวัลพร้อมสายสะพาย ผู้ประกวดทุกท่านจะได้รับเงินค่าสนับสนุนการแต่งกายท่านละ 1,000 บาท เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง ห้องกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ในวันและเวลาราชการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 055 989 465 055 989 465 อย่าลืม วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป เรามีนัดกันเพื่อร่วมสืบสานประเพณีทางสายน้ำ ประเพณีลอยกระทง ณ วัดชุมแสงเจริญธรรม หมู่ที่ 9 บ้านชุมแสง ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ดิ้นสุดมันกับหางเครื่องสาวสวยเต็มเวทีที่ยกวงใหญ่มาประชันกับรำวงย้อนยุคลูกทุ่งสะออน พร้อมชมพลุแสงสีเสียงที่สวยงามตระการตา ชมมวยมันๆ นักชกฝีมือดี ฝีมือเยี่ยมที่จะมาประชันความบู๊ความมันลีลาชั้นเชิง ณ สนามมวยชั่วคราว วัดชุมแสงเจริญธรรม คู่ชกก่อนเวลา คู่ที่ 1 น้ำหนัก 32 กิโลกรัม เฟรมน้อยลูกบ้านเนิน นักชกจอมลีลาจะมาปะทะความแข็งแกร่งกับวานรน้อย ส.ดาวเรือง คู่ชกก่อนเวลาคู่ที่ 2 น้ำหนัก 32 กิโลกรัม เท่งสยาม ศิษย์ปู่ป๊อก นักชกที่ไม่เคยถอยหลังให้ใคร จะมาท้าดวลความเร็วความแรงกับกำไลหยก รถเกี่ยวลุงจันทร์ คู่ก่อนเวลาคู่ที่ 3 น้ำหนัก 33 กิโลกรัม นักชกจอมบู๊ดุเดือด กาเหว่า ส.ดาวเรือง จะมาแลกหมัดเท้าเข่าศอกกับฤทธิ์ธนูไพร ส.เจ๊หนึ่ง มวยในรายการคู่ที่ 1 น้ำหนัก 38 กิโลกรัม นักชกจอมพลังทั้งบู๊ทั้งบุ๋น บังปิด สิงห์ซอยตัน จะมาเดินชนท้าดวลกับนักชกผู้ทะนงที่ไม่เคยก้มหัวให้ใคร ทองขุดน้อย ส.เจ๊เปรี้ยว คู่ที่ 2 น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ขุมทรัพย์ ส.ดาวเรือง นักชกจอมลีลาจะมาโชว์แม่ไม้มวยไทย ใส่กับนักชกจอมดื้อไร้พรมแดน พิษณุน้ำตกปอย คู่ที่ 3 น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ซุปเปอร์บอลรถเกี่ยวลุงจันทร์ นักชกจอมอหังการจะมาเดินชนเดินแลกอาวุธกับเมืองเล็กบรรเจิดศรี คู่ที่ 4 น้ำหนัก 40 กิโลกรัม เดิมพัน 5,000 บาท นักชกหญิงแกร่งแห่งศตวรรษ เด่นดารา สิงห์ซอยตัน จะมาบดบี้ขยี้เข่ากับนักชกหญิงจอมอึดผู้ไม่เคยกลัวใคร เพชรน้ำหนึ่ง ต่อตั้งเตา คู่ที่ 5 น้ำหนัก 51 กิโลกรัม เปเป้เล็ก สิงห์ซอยตัน จะมาวัดพลังวัดใจกับนักชกจอมตะลุย ตะกรุดเพชร ส.เจ๊เปรี้ยว คู่เอกในรายการน้ำหนัก 52 กิโลกรัม นักชกที่มากประสบการณ์ผ่านเวทีช่องเจ็ดสี คมพยัคฆ์ ศิษย์เจ๊หนึ่ง จะสยบความห้าวของนักชกเดนใต้ผู้ทรนง เพชรนคร ต่อเพชรตะวัน คู่ที่ 8 น้ำหนัก 58 กิโลกรัม ยอดขุนศึก ศิษย์ปู่ป๊อก นักชกจอมคาถา จะเป่าคาถาใส่นักชกผู้ท้าทายความเจ็บปวดได้หรือไม่ เพชรแท้ ส.บาร์เบอร์ คู่ที่ 9 น้ำหนัก 70 กิโลกรัม คู่พิเศษย้อนยุค เดิมพัน 10,000 บาท ประกายเพชร แสงประสิทธิ์ นักมวยจอมบู๊จะมาโชว์สกัดดาวรุ่งจอมลีลา ทนงเดช สิงห์ซอยตัน คู่ที่ 10 ในรายการน้ำหนัก 58 กิโลกรัม ดอกไม้เงิน รถเกี่ยวลุงจันทร์ นักชกจอมซ่า ขอเดินหน้าแลกอาวุธหนักใส่กับโกฟิล จอใจดี คู่ที่ 11 น้ำหนัก 60 กิโลกรัม ขนมหวาน ส.ซำต้อง นักชกจอมอัจฉริยะ จะมาสาดแข้งใส่กับนักชกย่างสามขุม เพชรเทียมบาร์เบอร์ คู่ที่ 12 ปิดท้ายรายการ เศษแก้ว รักเกี่ยวลุงจันทร์ จะมาเดินหน้าแลกอาวุธหนักกับเสนเล็ก บรรเจิดศรี นักชกผู้มากประสบการณ์ อย่าลืม วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา หรือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป เรามีนัดกันเพื่อร่วมสืบสานประเพณีทางสายน้ำ ประเพณีลอยกระทง ณ วัดชุมแสงเจริญธรรม หมู่ที่ 9 บ้านชุมแสง ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย แล้วพบกันที่วัดชุมแสงเจริญธรรม หมู่ที่ 9 บ้านชุมแสง ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ดำเนินการจัดงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก